การไปซื้อสินค้านั้น มันเริ่มตั้งแต่ใครเป็นคนไปซื้อ ฝ่ายจัดซื้อ ฝ่ายจะซื้อนะ ต้องการซื้อสินค้า ก็จะออกไป สั่งซื้อ ไปให้ผู้ขาย ว่าตัวเองอยากจะซื้อสินค้าประเภทนี้จำนวนเท่านี้ นี่ฝ่ายจะซื้อส่งใบสั่งซื้อไป เมื่อผู้ขายได้รับผู้ขายทำยังไงต่อ ผู้ขายทำยังไงต่อเมื่อรู้แล้วว่ามีคนมาสั่งซื้อ ผู้ขายก็จะเตรียมสินค้า นี่คือสินค้านะ แล้วก็ออกใบใบหนึ่งเราเรียกว่าใบกำกับสินค้า หรืออินวอยอ่ะ และเอาสองส่วนนี้ส่งไปให้กับผู้ที่ซื้อ ดังนั้นผู้ซื้อเคยสั่งซื้อไปแล้วออกไปสั่งซื้อไปให้กับผู้ขายผู้ขายมีหน้าที่ เอาสินค้าตามที่ผู้ซื้อต้องการบวกกับใบกำกับสินค้าซึ่งบอกถึงรายละเอียดของตัวสินค้าส่งไปแต่ว่าในการซื้อสินค้านั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงมูลค่าซื้อสินค้ากัน ส่วนเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือส่วนลด ส่วนลดนั้นมันอาจจะเกิดจากผู้ซื้อและผู้ขายนั้น เข้าใจในส่วนลด ตัวเองอยากจะขอลดส่วนลด อะไรอย่างเงี้ยหรือจะขอเพิ่ม ราคาสินค้าก็ได้แล้วแต่ ดังนั้นในหัวข้อนี้ผมจะพูดถึง เอกสารที่เกี่ยวข้องกับการลดราคาหรือการเพิ่มราคาสินค้า เราเรียกว่า เครดิต เครดิต เขียนยังไงเนี่ยเครดิต Credit note และ Debit note หรือเราจะเรียกว่า credit memo กับ debit memo ก็ได้เรียกสั้นๆนะ ตอนนี้ผมกำลังจะพูดถึงแล้วว่าผู้ซื้อผู้ขายก็ซื้อสินค้ากันแล้วเนี่ยราคาอาจจะเปลี่ยนแปลงเพราะไอ้เครดิตเดบิตเนี่ยแหละ นี่อยู่ในบัญชีหนึ่งเลยเนี่ย เธอฟังเครดิตกับเดบิตนะ อืมเอาเครดิตก่อนแล้วกันตัวนี้ เครดิต เครดิตเนี่ยให้เรานึกถึงว่า คนคนนี้เขาจะออกใบ credit note คนคนนี้อาจจะเป็นผู้ซื้อก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็น ผู้ขายก็ได้ ทั้งผู้ซื้อผู้ขายนั้นมีสิทธิ์ออกใบ credit note ได้เหมือนกัน แต่มุมมองของที่เขาออกนั้น มีความต้องการแตกต่างกัน เอาผู้ซื้อก่อน ผู้ซื้อนั้น เวลาซื้อเป็นเงินเชื่อเนี่ยผู้ซื้อจะมีอะไรเกิดขึ้น ไอ้ผู้ซื้อเนี่ยอันนี้เรากำลังพูดถึง credit note กับ debit note นั้นเราพูดถึงเป็นการซื้อขายเงินเชื่อนะ คือการซื้อขายเงินเชื่อ อ่ะ ผู้ซื้อ เขามีอะไรจากการที่เขาไปซื้อมา
เจ้าหนี้
เขามีหนี้สินซึ่งเขามีเจ้าหนี้ เขามีเจ้าหนี้ในบัญชีของเขาใช่ไหม การที่เขาออก credit note นั้น เครดิตเจ้าหนี้เนี่ยมันทำให้เจ้าหนี้เพิ่มขึ้นหรือลดลงอะ
เพิ่ม
เพิ่มขึ้น เนี่ยนะในมุมมองเขานี่คือเขาต้องการเพิ่มเจ้าหนี้ เพราะในมุมมองผู้ซื้อนั้นมีเจ้าหนี้ดังนั้นเมื่อเขาบอกว่าต้องการเครดิตเจ้าหนี้ก็แปลว่าเขาต้องการเพิ่มเจ้าหนี้เหตุผลที่เขาต้องการเพิ่มเจ้าหนี้เพราะอะไร เพราะเขาอาจจะไปสั่งซื้อสินค้าสิบชิ้น แต่ว่าผู้ขายส่งให้เขาสิบห้าชิ้น ในใบกำกับสินค้าที่ส่งระหว่างกันนั้นก็ด้วยมูลค่าสิบชิ้นแต่เขานับมาแล้วมีสิบห้าชิ้นก็เลยส่ง credit note ไปให้กับผู้ขายว่า ฉันอยากจะมีหนี้สินเพิ่มขึ้นนะเพราะฉันรับสินค้ามาเพิ่ม ก็เลยออกใบ credit note คือการเพิ่มเจ้าหนี้ อ่ะลองดูเหตุผลนี้บ้าง กรณีผู้ขายก็มีสิทธิ์ออกใบ credit note ด้วยเช่นกันผู้ขายเนี่ยเวลาขายแล้วเขามีใคร เขามีลูกหนี้ เวลาเขาออกเครดิตเนี่ยลูกหนี้เครดิตนั่นหมายความว่าไง ลดยอดลูกหนี้ ทำไมก็ถึงยอมจะขอลดยอดลูกหนี้เป็นไปได้ว่าไงบ้าง มีลูกหนี้ต้องการขอลดลูกหนี้ทำไงเนี่ย ก็แปลว่ามันส่งไป ส่งไปแปดชิ้น ทั้งทั้งที่ตามเอกสารเนี่ย สิบชิ้น ตามเอกสารเนี่ยส่งไปสิบชิ้นก็ต้องเป็นมูลค่าสิบชิ้นใช่ไหมแต่ว่าตัวเองมารู้ว่าตัวเองส่งไปแค่แปดก็เลยส่งใบ credit note ไปให้กับผู้ซื้อว่าเออเดี๋ยวจะลดหนี้ให้นะเพราะว่าส่งสินค้าผิดพลาดไปหรือว่าอาจจะส่งสินค้าไม่ตรงตามสีที่ลูกค้าสั่ง หรืออาจจะส่งสินค้าแล้วสินค้าเสียหายก็ได้แล้วแต่ จบนะ credit note เอ้ยมีจินตนาการด้วยนะ อ่ะเอาอันนี้บ้างจบตรงนี้ ถือว่าจบนะเอาตรงนี้บ้าง Debit note Debit note ก็อาจจะออกได้ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเช่นกัน อ่ะผู้ซื้อก่อน ผู้ซื้อเวลาไปซื้อก็ต้องมีเจ้าหนี้ถูกป่ะ มีเจ้าหนี้ทำไมถึงออก debit note เขาต้องการเพิ่มหนี้หรือลดหนี้เนี่ยเจ้าหนี้ผู้ซื้อเนี่ย
ลดหนี้
เดบิตเจ้าหนี้ถูกป่ะเดบิตเจ้าหนี้ก็แปลว่าต้องการ ลด เจ้าหนี้ ทำไมเขาถึงต้องการ ลดเจ้าหนี้ ทำไมถึงส่งเอกสารนี้ไปให้กับผู้ขายว่าเขาต้องการลดยอดเจ้าหนี้ เพราะว่าไอ้ผู้ซื้อนั้นเวลาไปซื้อสินค้ามาแล้ว ผลปรากฏว่าสินค้าที่สั่งซื้อนั้นสินค้าพังสินค้า น้อยเกินไป สินค้าไม่ตรงกับที่สั่งก็เลยบอกว่าเฮ้ย งั้นฉันขอลดภาระหนี้ที่ฉันเคยมีอยู่นะเพราะคุณส่งสินค้ามาไม่ตรงหรือสินค้าอาจจะเสียหายก็ได้ อ่ะผู้ขายบ้างผู้ขายมีอะไร ผู้ขายก็ต้องมีลูกหนี้ ทำไมผู้ขายถึงออก Debit Note การเดบิตลูกหนี้หมายถึงการเพิ่มลูกหนี้เออเพิ่มลูกหนี้นะ อันนี้ไปเพิ่มลูกหนี้แล้ว ทำไมถึงขอเพิ่มลูกหนี้ผู้ขายเนี่ย ขอเพิ่มลูกหนี้ทำไมต้องขอเพิ่ม อาจจะส่งสินค้าเกินไปนะส่งสินค้าเกินไปแล้วก็โทรคุยกันเฮ้ย ฉันส่งสินค้าเกินไปเนี่ย จะให้ฉันเอาสินค้า เอาคืนหรือว่าไม่ต้องเอาคืนหรอกเพิ่มยอดลูกหนี้ไปเลยเพราะยังไงเดี๋ยวเดือนหน้าต้องสั่งอีกอยู่แล้ว นะก็เลยขอเพิ่ม มองได้สองฝั่งนะลูกหนี้เจ้าหนี้แล้วแต่ว่าเราเป็นผู้ซื้อหรือเป็นผู้ขาย